สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับ กับผมกิติกรอุดมผลนะในช่องของ Captain No.12 นะครับทาง YouTube ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ Subscribe นะครับก็รบกวนด้วยครับช่วย Subscribe ให้หน่อยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องของฟุตบอล FA Cup สมัยก่อนนะฮะ FA Cup นี่เป็นรายการสำคัญของอังกฤษในยุคที่โปรแกรมการแข่งขันนะมันยังไม่ชุกนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นถ้วยสำหรับ ผู้ชนะเท่านั้นนะ คนที่จะชนะเท่านั้นถึงจะได้ เข้าสู่รอบต่อไปฟุตบอลน็อกเอาท์ก็โหดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกทีมที่ลงทะเบียนกับสมาคมของฟุตบอลอังกฤษเนี่ยสามารถจะลงเล่นได้ เขาก็จะมีความฝันกันถึงเรื่องการเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับทีมเล็กเจอทีมใหญ่ เพราะมันไม่ใช่ว่านักฟุตบอลทุกคนนะที่จะมีโอกาสเล่นเจอกับทีมใหญ่หรือว่าในลีกสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีอาร์เซนอลท็อตแนม พวกนี้เขาอยู่กับลีกสูงสุดมายาวนานนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เล่นฟุตบอลอาชีพแล้วจะมีโอกาสลงสนามเจอกับทีมเหล่านี้และ FA Cup ครับ ก็เป็นโอกาส ที่นักเตะจากทีมเล็กๆนะจะได้มีโอกาส เราก็จะได้ยินเรื่องที่มันเป็น romance ของฟุตบอล FA Cup เนี่ยมากมายนะครับ สมัยที่ผมอยู่อังกฤษเนี่ย FA Cup นี่ก็มีความสำคัญนะมันเป็นความฝันของ เด็กผู้ชายเกือบทุกคนที่ชอบเล่นฟุตบอลในอังกฤษครับ พวกเขาฝันว่าจะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ ฝันว่าจะได้ลงสนาม ฝันว่าจะได้เล่น FA Cup นัดชิงในเวมบลีย์ฝันว่าจะได้เป็นกัปตันทีมชูถ้วยชนะเลิศ FA Cup ของทีมตัวเอง ฝันว่าจะเป็นคนยิงประตูชัย อะไรแบบนี้ครับมันเป็นความฝัน แต่ปัจจุบันเนี่ยฟุตบอลมันก็เปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจากว่ามันมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น ฟุตบอลทั่วยุโรปเข้ามามากขึ้น เมื่อก่อน มี3ทีมที่เล่นในฟุตบอลทั่วยุโรป ปัจจุบันมี 7-8 ทีมนะครับ มันก็ทำให้โปรแกรมมันเยอะขึ้นนั้นทีมก็จะให้ความสำคัญของ FA ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยรอบแรกๆเนี่ยก็จะสลับทีมลงไปครับ อันนี้ก็เข้าใจกัน คืนนี้ลิเวอร์พูลลงสนามเจอกับชูสบิวรี่นะ สองทีมที่เจอกันมา 3 ครั้งในอดีตนะฮะเป็นการเจอกันใน FA ครับทั้งสิ้น ลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอ 1 ปี 96เนี่ยชนะ 4-0 นะครับ แล้วก็ปี 2020 เสมอ 2-2 ที่บ้านของชูสบิวรี่ แล้วก็ลิเวอร์พูลมาชนะที่แอนฟิลด์ในการ replay แข่งใหม่ 1-0 ครับ แต่ปีนี้ รอบ 3 รอบ 4 ของ FA Cup เนี่ยไม่มีการเตะใหม่นะไม่มีการ replay ถ้าเสมอใน 90 นาทีก็ต่อเวลา แล้วก็ทั้งเสมอกันอีกยิงจุดโทษเลยนะครับ อย่างที่เราได้เห็นไปใน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะก็มีหลายคู่ที่ต้องทำแบบนั้นเพื่อตัดสิน เพื่อจะลดโปรแกรม สมาคมฟุตบอลอังกฤษก็เห็นใจเพราะว่ามันมี อะไรอะภาวะไม่ปกติของเรื่องการระบาดของโควิดที่ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้มันเป็นแบบนั้น อ่ะมาว่าด้วยเรื่องของลิเวอร์พูลครับเมื่อวานนี้ปีเตอร์คาเวียส ผู้ช่วยของเยอร์เกนคล็อปก็รับหน้าที่แถลงข่าวนะครับก็ไม่ได้บอกอะไรมากมาย ในเรื่องผู้เล่นก็บอกแค่ว่า โจเอลมาติปกลับมาซ้อมได้แล้ว นั่นหมายความว่า อาริซงเบเกอร์หรือว่าบ๊อบบี้ฟีมิโน่เนี่ย ยังไม่ผ่านการตรวจโควิด ซึ่งถ้าไม่ผ่านตั้งแต่การแถลงข่าววันเสาร์ก็หมายความว่าวันนี้ไม่ได้ลงแน่ๆนะครับ ส่วนปัญหาโควิดอื่นๆ ซึ่งลิเวอร์พูลบอกว่ารุนแรงมากและทำให้ต้องมีการ ปิดสนามเคอร์บี้คอมเพล็กซ์ตั้งแต่วันอังคารนะฮะแล้วก็ขอเลื่อนโปรแกรม EFL ครับรอบรองกับอาร์เซนอล ที่กำหนดไว้เมื่อวันพฤหัสบดีเนี่ย ไม่มีการแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่า มีนักเตะลิเวอร์พูลคนไหน ติดโควิดเพิ่มเติมส่วนปัญหาบาดเจ็บอ่ะเอาที่ชัดๆก่อน กำหนดการล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีหลายทีมอยากจะได้ตัวเนทฟิลิปเนี่ยฮะ ลิเวอร์พูลปฏิเสธไปเพราะว่าได้ข้อเสนอถูกเกินไป7ล้านปอนด์แหม่ก็ต้องเข้าใจนะ จะมาขอซื้อระดับเนทฟิลิป7ล้านปอนด์นี่มันก็ต้องกลับไปคิดใหม่นะครับเนทฟิลิปเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ประเมินกันว่ากลางเดือนนี้น่าจะกลับมาลงสนามได้มินามิโนะ น่าจะพร้อมตั้งแต่ วันนี้นะมินามิโนะมีอาการบาดเจ็บ เตียโก้ก็เจ็บสะโพกยังไม่ได้ประเมินว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ครับ แล้วก็โอริกี้ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดว่าการบาดเจ็บหัวเข่าของโอริกี้เนี่ยจะหายเมื่อไหร่ ส่วนฮาวิเอเลียตก็ลุ้นกันอย่างเดียวครับว่าเมื่อไหร่เขาที่จะได้กลับมาซ้อมทีมแล้วก็จะมาเป็นกำลังสำคัญในเกมของลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือสถานการณ์ล่าสุดในเรื่องของผู้เล่น นะ แล้วเดือนมกราคมเนี่ย มันก็มีเป็นเดือนของการซื้อนักฟุตบอลใช่ไหมแน่นอนผมว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็บอกว่าอยากจะซื้อล่ะแต่ภายใต้นโยบายของ FSG การดำเนินธุรกิจในปัจจุบันผมก็คิดว่า คงเป็นเรื่องยาก จะสังเกตได้ว่าลิเวอร์พูลนะถ้าจะซื้อใคร จะติดตามมายาวนานอย่างการซื้อเวอร์จิลฟานไดเมื่อมกราคมปี 2018 เนี่ย ก็ติดตามมาเป็นปีกว่าจะซื้อประเภทซื้อปุ๊บปั๊บเนี่ยคงไม่ ลิเวอร์พูลคงไม่ทำแบบนั้นซึ่งปีเตอร์คราเวียส ที่พูดเมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามเหมือนกันนะผมก็เลยจับความมาว่าคงไม่ซื้อเพราะบอกว่าจะซื้อใครเนี่ยมันคงเป็นการมองในเรื่องของ ระยะยาวมากกว่า นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็มาว่ากันด้วยเท่าที่มีอยู่ FA Cup วันนี้เตะตอน3 ทุ่มนะครับ ที่แอนฟิลด์มีคนดูในสนาม ผมคิดว่า ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรง อาจจะไม่ได้ชนะเด็ดขาดอะไรนะครับ เพราะมันต้องดูสภาพทีมด้วยว่ามีใครลงเล่นบ้าง ใครลงได้บ้าง ใครลงไม่ได้บ้าง หรือแม้กระทั่ง เยอร์เกนคล็อปเนี่ย หายหรือยังกลับมาคุมทีมได้หรือเปล่า เพราะว่าจากเนี้ย มันก็ยังจะมีโปรแกรมอีก เรียกว่า โอ้โห ทุก 2-3 วันเลยแหละ จากการที่พอเลื่อนเกม ลีกคัพของกับอาร์เซนอลไปนี่ก็เล่นไปจนกระทั่งถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะ มีการเบรกฤดูหนาวช่วงสั้นๆช่วงนั้นน่ะลิเวอร์พูลน่าจะกลับมา full team นักเตะ 3 คนที่ไปแอฟริกันเนชั่นส์ครับก็น่าจะกลับมาแล้วนะครับโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และก็นาบีเกียต้าครับก็มาลุยกันต่อไปในรายการอื่นๆ รวมไปถึง ก็หวังว่าเราก็จะ รอดไป พอ ต้นเดือนกุมภา ทั้ง 3 คนนี้กลับมาเนี่ยก็กลางเดือนกุมภาก็จะมีแชมเปี้ยนส์ลีกอีกนะครับแล้วเนี่ยนี่คือเรื่องของ สภาพทีมในปัจจุบันนะตอนนี้ก็เชียร์กันก่อนนะครับ ให้สอบผ่าน ฟุตบอล FA Cup ถ้วยที่ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้พ่ายแพ้ครับน็อกเอาท์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ